เลือดสมองแตก
สุดท้ายหมอว่าเขาเป็นอะไรตอนนั้นเป็นอะไรครับ
เป็นอัมพฤกษ์
อ๋ออัมพฤกษ์เลยขยับไม่ได้เลย
ขยับไม่ได้เลย
พูดได้ไหมครับ
พูดก็ไม่ได้
ก็คือนิ่งไปหมดเลย
นิ่งไปหมดเลย
เอาอ๋อนี่นอนเพราะว่าลูกต้องนอนใช่ไหมครับก็ยืนไม่ได้นะก็ต้องเอาไม้นี่ดัดบิดซ้ายขวาได้
ได้
นะนี่คิดเองนะคุณพ่อคิดเองนะ
คิดเองทำเองครับ
อ้าวก็แปลว่าทำทุกอย่างให้ลูกคนนี้เลย
ครับ
อะไรทำได้ช่วยได้ทำทุกอย่างเลย
ทำครับพอ
ครับ
นะ
หลังจากปีครึ่งมาผมไปฝังเข็มครับ
ครับ อ๋อพาไปฝังเข็มด้วยเหรอฮะ
พาฟังเข็ม
ครับผม
อ๋อ
ความจำเริ่มมากลับมาพูดได้แล้วครับ
เริ่มมาอ๋อ
คำแรกที่ผมพูดได้คือพูดคำว่าพ่อครับ
พ่อใช่ไหมครับ
พ่อทำทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โห
พ่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผมเลยครับ เพราะผมเป็นพ่อคนนี้ที่ รักครับ
โอ้ สวัสดีครับปัญญาปันสุขในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องราวของคุณพ่ออายุ 82 ปีครับเจอกับความสูญเสียมาทั้งชีวิตเลย ครั้งที่หนึ่งก็สูญเสียภรรยาที่ต้องแท้งลูกแล้วก็ตายทั้งกลม พอมามีครอบครัวอีกครั้งหนึ่งก็มาสูญเสียครั้งที่สองนะฮะ เกิดเหตุภรรยานี่เส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตไปอีกครับ แล้วก็มาเจอการสูญเสียในครั้งที่สาม ลูกชายครับ ลูกชายก็เส้นเลือดในสมองแตกอีกเป็นอัมพาตนอนติดเตียงทำได้แค่กระพริบตาครับ คุณพ่อคนนี้ใช้แรงที่เหลือชีวิตที่เหลือทั้งชีวิตครับประดิษฐ์เครื่องมือทำกายภาพให้ลูกชายรวมทั้งไม้ดัดเท้าที่เห็นอยู่ตรงนี้นะฮะจนลูกชายตอนนี้กลับมามีแรงได้ครับเดินได้อีกครั้งครับมาให้กำลังใจคุณพ่อคนนี้ครับอ้าวคุณพ่อมาเลยครับโอ้โหนี่คือคุณพ่ออายุ82นะฮะยังแข็งแรงดีอยู่ครับคุณพ่อมาทางนี้เลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณมาทางนี้เลยคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายน้อยบุญมีครับ
อ๋ออายุเท่าไหร่แล้วครับ
82ครับครับ
คุณพ่อยังแข็งแรงดีไหมตอนนี้
พอไปได้ครับ
พอไปได้นะมือไม้ก็ยังขยับได้นะฮะ
ครับ ได้ครับ
ขาเขือขยับได้เนาะ
ได้ครับ
โอ้คุณพ่อเก่งจริงๆเรื่องคุณพ่อนี่ก็โอ้โหมันเจอเรื่องหนักๆเยอะเลยนะครับ
ครับ ครับ
คือสองครั้งใหญ่ๆก็คือเรื่องคู่ชีวิตเลยนะฮะ
ครับ
ทีนี้ครั้งที่สาม
ครับ
ก็เกือบไปวะ
ครับ
จนกระทั่งเขากลับมาได้เนาะ
ครับ
ทั้งชีวิตทั้งหัวใจคุณพ่อก็คือไปอยู่ที่ลูกคนนี้เลยนะฮะ
ครับ
อ๋อวันนี้คุณลูกชายมาด้วยนะลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหดูนะ
สวัสดีครับ ครับ
คือจากที่เขา นอน ติดเตียงอย่างเดียวเลยใช่ไหมคุณพ่อ
ครับ
ขยับไม่ได้
ขยับไม่ได้
พูดไม่ได้เรียกว่านอนเป็นผักเลยนะ
นอนเป็นปีเลยครับ
นิ่งไปอย่างเดียว
ได้แต่กระพริบตาอย่างเดียวครับ
โอ้ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ ขยับมือได้
เดินขยับได้ครับถ้ามีคนให้ขอเดินผมเดินได้ครับ
โอ้เดินได้เลย
เดินได้ครับ
เนาะเพราะพ่อคนนี้ใช่ไหม
ครับผม เพราะพ่อคนนี้ครับ
โอ้โห
ผมมีพ่อคนนี้ยิ่งกว่าผมถูกหวยรางวัลที่หนึ่งอีกครับ เพราะผมมีพ่อคนนี้ที่ <laughs> รักผม
โอ้เข้าใจครับเข้าใจเลยลูกเขาก็อยากขอบคุณคุณพ่อคนนี้นะแปลว่าแล้วขาตอนนี้เป็นอะไรลูก
ครับครับ
มันเกร็งครับกระตุก
มันเป็นมันเอง
แล้วเป็นอะไรไหมหรือปล่อยเข้าไปอย่างนี้แหละฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวมันยุบเอง
โอ้ดูสินะท่านผู้ชม
มันไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
เอาไปช่วยกันครับช่วยกันดู นะอันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจับงอเข้าท่าน
จับอ๋อจับงอเอาเหรอครับ
จับงอ
งอได้ครับไม่
อ๋องอได้นะลูกนะจะเป็นบ่อยๆใช่ไหมครับ
ครับครับ ครับ
โอ้นี่
อยู่บ้านก็เป็นบ้างไม่เป็นบ้าง
โอ้ดูสินะมาเจออะไรต่างๆในชีวิตของครอบครัวคุณพ่อคนนี้นะครับ
เป็นบางครั้งครับ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นชีวิตของพ่อคนนี้มาให้หนูใช่ไหมลูก
ครับผม
นะจนกระทั่งขยับตัวได้เดิน
ครับผม
ครับ
ได้เนาะ
ครับ
ครับ
จริงๆแล้วคุณพ่อคิดช่วยหนูหลายเครื่องมือเลยใช่ไหมครับ
หลายเครื่องมือครับมีลอกให้ชักด้วยครับ
พยุง รอกชัก
เราเดินก็มีให้เดินครับ
รอบชัก
โอ้พ่อใช่ไหมครับ
พ่อทำทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โห
พ่อทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อผมเลยครับผมเคยเกเรทำให้พ่อต้องเสียใจมาหลายครั้งแล้วครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับผม
ตอนนี้ส่งพลังให้คุณพ่อได้แล้วนะส่งได้แล้วส่งได้แล้ว
ครับ ครับผมครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเล่ากันนะครับ
ครับ ครับผมครับ
อ้าวจนกระทั่งล่าสุดมาเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เขาเรียกอะไรล่ะคุณพ่อ
เนี่ยไม้ดัดเท้าครับ
ไม้ดัดเท้าเนอะ
ครับ
อันนี้มาจากอะไรนะ
ก้านตาลครับ
ก้านตาลเนอะ
ก้านตาล
ต้นตาลนะไม่มีก้านตาลนะเอาก้านตาลนี่มาทำนะท่านผู้ชม
เอาก้านตาล
เอาขออนุญาตท่านผู้ชมหน่อยนึงคุณพ่อถอดรองเท้าสิใช้ยังไงใช้ยังไง
เดี๋ยว จะทำให้ดู
ทำให้ดูทำให้ดู อันนี้นะฮะรถดัดขึ้นมาเนี่ยโอ้โหนี่ไหม เราเคยยืนที่เป็นไม้งอใช่ไหมฮะนี่ดัดนะนี่คือความคิดของคุณพ่อเองนะฮะนี่เราก็ดัดเพราะฉะนั้นเส้นจะยึดเอาอ๋อนี่นอน
นอนได้เลยครับ
เพราะว่าลูกต้องนอนใช่ไหมครับ เรานอนเอามาพาดแล้วเราก็ยืนไม่ได้นะก็ต้องเอาไม้นี่ดัดงอเข้ามาโอ้โหนี่พ่องอเยอะมากเลยเนอะ
บิดซ้ายบิดขวาก็ได้ด้วยครับ
อ๋อนี่ เห็นไหมบิดซ้ายขวาได้
ได้
นะนี่คิดเองนะคุณพ่อคิดเองนะ
คิดเองทำเองครับ
อ้าววันนี้อันเท่าไหร่คะเนี่ย
อันละ80 บาท
80 บาทครับ
80 บาทนะ
ครับ
ครับ
อุ้ยถูกมากเลยอ๋อไทยประดิษฐ์80 บาทคุณพ่อทำเองนะเอามาค่อยๆดูกันนี่สวยๆเลยนะ
ทำเอง ครับทำได้อย่างได้ครับ
เอาทำอะไรกันฮะ
ดัดแขนครับ
ดัดแขนดัดหัวไหล่ก็ได้ครับ
เอาดัดแขนได้ด้วยอีก เอา
นี่ครับ
แล้วยังไงฮะตอนนี้เอาดัดอ๋อเราจะบิดไปทางไหนเอวได้หมดเลยนะเนี่ย
เอวได้หมดเลยครับ
ได้
โอ้นี่ล็อกแขนหนึ่ง
ครับ
ครับ
เราบิดไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสูญเสียมาหลายอย่างก็ต้องคิดที่จะกู้กลับมานะคุณพ่อก็ได้เครื่องไม้เครื่องมือคืออันนี้นะ
ครับ ครับ
เอามา ค่อยๆเล่าแล้วกัน
ครับ
อ้าวสูญเสียครั้งที่หนึ่งตอนนั้นคุณพ่อแต่งงานตอนนี้ 82คุณพ่อแต่งงานอายุเท่าไหร่ล่ะ
ครับ 21ครับครับ
แต่งงานมีครอบครัวก็เหมือนคนทั่วไปหนุ่มสาวใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็มีลูก
ครับ
กี่คนนะฮะ
3 คน
3 คนก็ปกติดี
ครับ
อ้าวเกิดเหตุตอนที่
4
คนที่สี่ลูกคนที่สี่ภรรยาท้อง
ครับ ครับ
ครับครับ
ท้อง7 เดือน
7 เดือนเกิดอะไรขึ้นครับ
เกิดตกเลือดครับ
โอ้
ผมกลับมา
ครับ
ดูแล้วเนี่ยดูลำบาก
เห็นอะไรบ้างเราเห็นอะไรบ้างล่ะ
เห็นเขากำลังแตกลูกมากเลยครับที่ผมมาถึงก็มาทำแค่ หาม
อ๋อรีบทำแคร่หาม
จะไปโรงพยาบาล
ครับผมครับผม หามไป
ครับ
ไม่มีรถเหรอฮะ
ไม่มีเลยครับ
เอาหามไปโอ้ให้กำลังใจกันไหมระหว่างนั้น
ครับ ให้ครับ
แล้วพูดกับภรรยาว่าไงฮะ
ผมบอกว่าอยู่ยังอยู่นะลูกนะน้องนะไม่เป็นไรนะทำใจแข็งๆไว้เขาก็จะตาเหลือบดูบ้างอะไรมั่ง
แล้ว โอ
เนี่ยครับ
้
แล้วก็
แบกไปแบกกันไป
แบกกันไปเรื่อยๆเรื่อยไปอีกสักนาทีกว่า
ครับ ครับ
ตาเขาเลื่อล่าลา
โอ้
เขาพูดไม่ได้เลยนี่ครับผมพูดไม่ได้
อ๋อแล้วไงครับก็ไปเรื่อยๆต้องรีบ
ไม่ไปแล้วกลับเลยครับ
อุ้ยทำไมอ่ะ
เขาตายแล้วกลับบ้านนะ
โอ
หามกลับบ้านเลย
้ ก็ต่อหน้าเราต่อตัวเราเลย
ต่อหน้าต่อตาเลยครับ
โอ้โห นะนี่คือครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นหัวใจความรู้สึกยังไงมันเสียใจขนาดไหนล่ะ
โอ้ เสียใจขนาดไหนครับหัวชนฝาต้มเลยครับผมวิ่งชนฝาต้มเลยครับ
โอ้เสียใจมากนะเพราะเราอยากจะช่วยคนที่เรารักนะครับ
เสียใจมากครับ ครับ
พยายามช่วยไม่ได้
เพราะเป็นคนที่รักช่วยไม่ได้
โอ้หัวชนเลย
มา ครับครับ
ทำใจไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
ทำใจไม่ได้เลยครับเพราะเป็นคนที่รักของผมจริงๆครับ
โอ้โหถึงขั้นไปบวชเลยเหรอครับ
เขาบวชครับ คิดว่าบวช ทำบุญคุณให้เขาเพราะเอา
อ๋ออ๋อ
อุทิศบุญกุศลเขาทดแทนบุญคุณ
โอ้
ทำบุญให้ลูกด้วย
แล้วบวชไปนานเลยไหมครับ
บวชอยู่เดือนหนึ่งครับ
โอ้โหนะนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้น
นี่ไม่มีใครเลี้ยงลูกต้องซึกมาเลี้ยงลูก
อ๋อลูกก็โตขึ้นโตขึ้นต้องคอยเลี้ยงลูกด้วย
ครับไม่มีใครเลี้ยงมีพ่อคนเดียว
อืม อืมแล้วไงโทษตัวเองเหรอ
โทษตัวเอง
โทษตัวเองว่าอะไรล่ะครับ
ช้าไปหน่อย
แต่จริงๆเราก็ไม่มีรถเองด้วยแหละนะมาอะไรนะทำดีที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้แล้ว
เพราะไม่มีรถเองไม่มีอะไรสักอย่าง ทำดีที่สุดครับครับ
นี่ก็คือเป็นความสูญเสียก็เก็บความทรงจำต่างๆเหล่านี้เอาไว้เรื่อยๆๆๆๆ
ครับ
ผ่านไปใช่ไหม
ครับ
อีกนานต้องกี่ปีอ่ะ10 ปี20 ปี
10 ปีอายุจน42
42ก็ผ่านมาอีก20 ปี
ครับไปได้ก็แม่นี่
ใช่ไหม อ้าวผ่านมาอีก20 ปีจังหวะชีวิตของคุณลุงก็เปลี่ยนไป
ครับ
ออกมาเจอแม่ของลูกคนนี้
ครับ
ใช่ไหมอ๋อ
ครับ
คุยกันยังไงไหมครับกับแม่เขา
ก็คุยกันเรื่อยครับรักกันครับ
รักกันมากเลยใช่ไหม
รักกันมากครับ
จะได้มีครอบครัวใหม่ต่างคนต่างให้กำลังใจ
ให้กำลังใจกันครับ
ให้ความรักกันและกัน
ครับคิดว่าจะอยู่เลี้ยงดูกันให้จนตลอด
สุดท้ายเราก็เกิดอะไรขึ้นล่ะ
เกิดแล้วครับเกิดเขาไปขายขนมมาครับ
ครับ
ใส่รถล้อเข็นใส่ไป
เขาก็ ใส่ก็คือเข็นไป
ครับแล้วพอมาถึงบ้านเขาก็จะมาจอด
อ๋อกลับมาบ้านแล้วด้วยนะ
กลับมาบ้านเย็นเขามาจอด
ครับ ครับครับ
นี่ ผมได้ยินเขาบอกว่าเอ๊ะ โอ้ยเป็นไรปวดหัวจริงไม่รู้นี่เสียงดังกุ๊บนี่
ทุกวันไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไรนี่
แต่วันนี้กลับมาร้อง
ครับ
ป๊อป
ลมพูดไม่ได้เลย
อุ้ยเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
แล้วทำไงต่อแล้วฮะ
ผมก็เอารถเนี่ยใส่คนมัน
แต่คราวนี้เรามีรถแล้ว
มีแล้ว
เอามีแล้วเอาจะได้เร็วขึ้น
ครับวิ่ง
ไปไหนฮะ
ไปโรงพยาบาล
เอาไปโรงพยาบาล
ครับ
ถึงไหม
ถึง
อ้าวคราวนี้ดีแล้วนี่ถึงโรงพยาบาล
ไม่ ตายจากบ้านแล้วแล้วนึกว่าเขาจะฟื้นได้เลยครับ
โอ้โห ออกไปถึงเขาก็ไปก่อนแล้ว
ครับบอกว่าลุงมาช้าไปหน่อย
โอ้โห
เสียใจครับ โทษตัวเองครับ
เอาโทษอีกแล้วเหรอทำไมล่ะ
โทษตัวเองว่าไปช้าไปหน่อยอะไรหน่อย
ก็ทำเต็มที่แล้วนะ
เต็มที่ครับ
ต่างคนก็ต่างไปหมดเลย
ครับ
ตอนที่เขาไปแล้วลูกอายุยังเล็กหรือว่ายังโต
18 ปีครับ
18 ปี
อ๋อหนูก็ได้เห็นแม่
เห็นครับเห็นครับ
อ๋อหนูก็ได้อยู่กับแม่พอสมควร
มัน
อยู่กับแม่อยู่ครับ
โอ
อยู่กับแม่
ครับ
้
เห็นแม่ฟุบลงมาเห็นครับ
โอ้ดูสิก็มาเกิดเหตุกับ
เห็นครับ
อะไรตรงนี้เยอะแยะหลายเรื่องเลย
ครับ
อ้าวทีนี้นะพ่อคนนี้ก็เลี้ยงดูหนูอย่างนี้เหรอ
เลี้ยงผมมาตลอดครับ
เลี้ยงตลอด
พ่อรักลูกคนนี้แค่ไหนครับ
รักเต็มอกเลยครับ
นะทั้งชีวิตนี่ยกให้ลูกคนนี้เลยเพราะฉะนั้นตั้งแต่เด็กเราก็ยกให้เขาหมดนะเพราะมัน
ครับ ยกครับ
สิ่ง อื่นก็สูญเสียหมดแล้วนะครับ
หมดเสร็จผมเสียหมดครับ
พ่อให้หนูทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
แต่มันเกิดเหตุที่ตัวหนูเอง
ครับ
ครับ
หนูไปเรียน
ตัวเขาเอง
ครับ
ระดับไหนนะฮะ
ปวสครับ สำเรียนไม่จบครับ
อ้าวนี่นะมันมีเหตุตรงนี้นะต้องขออนุญาตเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยนะเพื่อจะได้รู้ว่า
ครับผม ครับ ครับ
ทุกอย่างก็อาจจะผิดพลาดไปได้
ครับผม
แล้วมันก็เกิดขึ้น
ครับ
อ้าวหนูจะไปทำอะไรเข้าล่ะ
เกเรไม่ไปเรียนครับติดเหล้าติดยาครับ
โอ้อย่างนี้เลยเหรอ
ครับผมทำพ่อเสียใจครับ
โอ้แล้วพ่อรู้ตลอดเวลาไหมครับ
เพิ่งรู้
อ๋อเพิ่งรู้แปลว่าตอนทำตัวเป็นอย่างนี้พ่อเขาก็ยังไม่รู้เท่าไหร่
ครับ
ยังไม่รู้ครับยังมีหนังสือมาถึงบ้านครับ
มีหนังสือ
อ๋อมีหนังสือจาก
โรงเรียน
วิไลอ๋อจากโรงเรียน
โรงเรียน
วิไลครับ
ครับมาถึงบ้าน
มาบอกว่าอะไรครับ
เขาไม่จ่ายค่าเทอม
แต่จริงๆค่าเทอมคุณพ่อให้ไปไหม
ให้ไปแล้วครับ
แล้วเอาหนูไปทำอะไรอ่ะ
ไปซื้อเหล้าซื้อยาครับ
โอ้โห ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ
ติดเพื่อนติดหญิงครับ
โอ้โห
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ ไปทางนี้หมดเลย
ครับ
อ้าววันหนึ่งพ่อก็ไปเห็นเหรอครับ
ไปเลยครับผมไปถึงห้องเรียนเขาเลย
โอ้เกิดตรงนี้เลยแล้วก็เจอกันอย่างเงี้ย
ไป เจอกัน
เจอครับ
ผมก็ถามลูกทำไมอย่างนี้มันลูกทำไมไม่เรียนพ่อส่งเงินมาให้ค่าเทอมเนี่ย
โอ้
จนเขาผอ.โรงเรียนเขามีหนังสือมาถึงผม
ครับครับ ทว งเงิน
เขาทำไมทวงครับ เขาไม่ให้เรียนเลย
อ๋อให้ไม่ให้เรียนเลย
ครับ ผมร้องไห้เลยครับผมเห็นลูก้
โอ
ไม่เรียน ผมจะเก็บเงิน ส่งลูกให้เรียน ผมนึกว่าจะเอาลูกคนนี้มาเลี้ยงผม กับผมมาเลี้ยงลูกอีกนี่ครับ
แต่ไม่เป็นไรนะทุกอย่างมันพลาดกันได้นะคุณพ่อ
ครับครับไม่เป็นไรครับ
นะ
ครับผม
แล้วสุดท้ายยังไงฮะ
สุดท้ายก็ ออก
ผมออกมาหาได้หางานทำอยู่แถวบ้านครับ
อ๋อแล้วก็ไปหางานทำ
ผมพอมีวิชาอยู่ครับ
อ๋อก็เท่าที่จะทำไป
ทำได้ครับ
นะฮะแล้วตอนนั้นเราดีขึ้นหรือยังฮะความประพฤติเราดีขึ้นหรือยังครับ
ดีขึ้นแล้วครับเริ่มทำมาหากินแล้วครับ
อ๋อ โอ้นะค่อยๆได้คำจากคุณพ่อใช่ไหมครับ
ได้คำหลวงพ่อครับเห็นว่าพ่อมีอายุเยอะแล้วครับ
โอ้แล้วระหว่างที่ไปทำงานก็ยังดื่มไหมครับ
ดื่มครับ
โอ้มันติดไปหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
คือไม่ถึงกติครับ
ครับ
คือเลิกมาบางทีวันนั้นเพื่อนเรียกชวนนั่งกินไปแก้วเดียวครับแล้วผมก็ฟุบลงเลยครับ
แล้ว อ๋อมันเกิดเหตุเลยเหรอ
เกิดเหตุเลยครับ
แล้วมันเป็นเพราะเป็นอะไรล่ะครับ
เส้นโลหิตแตกครับ
อุ้ย โอ้ เหมือนกับคุณแม่เลยอ่ะ
ใช่ครับ
นั่น
อ๋อสุดท้ายก็ฟุบลงไปเลย
ครับผม
ทุบไปเลย
ครั้งเดียวก็หนักๆเลยเหรอฮะ
หนักฟุบลงไปเลยครับ
ลงไปเลย
เอา
แก้วเดียวนั่นครับ
ลงเลยเปี้ยงเลย
ลงไม่รู้ตัวเลยครับ
ลงไปแล้วคุณพ่ออยู่ด้วยกันไหมฮะ
ไม่อยู่ครับพอดีพ่อโทรมาครับเพื่อนรับโทรศัพท์ครับ
อ๋อพอดีเลย
เพื่อนรับครับเพื่อนก็บอกว่าพ่อแมวเป็นอะไรไม่รู้ครับ
ครับ
บอกว่าแมวเป็นอะไรไม่รู้นี่ผมก็เลยคว้า
ครับ
สตาร์ทรถเลยไปเลยไปตามพี่มัน
ไปเลย ออกก็ไปหาหนู
ไปหาพี่
ไปหาพี่ชายผมก่อนครับ
ชาย
หาพี่ชายเขา
ไปเพื่อน
ตอนนี้คุณแมวลูกไปถึงตรงไหนแล้วฮะมีใครพาไปไหนไหม
ไปโรงพยาบาลสวรรคโลกครับ
อ๋อเราไปโรงพยาบาลพ่อก็จะตามไปเห็นอะไรเข้า
เห็นเขาไม่รู้สึกอะไรเลยครับ ลิ้นขาปาก
ตอนนั้นคือนิ่งไปแล้วนะ
นิ่งไปเลย
แล้วหมอบอกว่าเป็นอะไรครับ
บอกว่าลุงทำใจนะ
เอาอีกแล้วมาพูดคำนี้อีกแล้ว
เอาอีกแล้ว ครับ เขาบอกว่าเรื่องเลือดสมองแตก
ครั้ง โอ้รู้ตรงนี้อีกแล้วนะภรรยาสองครั้งก็ไม่ทันนะแต่คนนี้นี่ก็รอผลอีกแล้ว
ครับ ครับ ทัน
แปลว่าทัน
ครับ
สุดท้ายหมอว่าเขาเป็นอะไรตอนนั้นเป็นอะไรครับ
เป็นอัมพฤกษ์
โอ้ อัมพฤกษ์เลยก็คือนิ่งไปเลยนะครับขยับไม่ได้เลย
ครับ
ขยับไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
พูดได้ไหมครับ
พูดก็ไม่ได้
ก็คือนิ่งไปหมดเลย
นิ่งไปหมดเลย
นิ่งหมดเลยครับ
ก็แบบว่านิ่งไปนานเลยสิฮะ
นานครับปีครึ่งครับก็จะรู้สึกตัวเลยครับ
ปีครึ่ง
อ๋อเป็นปีครึ่งเลย
ปีครึ่ง
ครับผม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
พูดไม่ได้ขยับไม่ได้อย่างนี้นะฮะ
ไม่ได้อะไรเลยครับ
ไม่ได้เลย
ฉี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
สายหมด
อ๋อใส่สายด้วย
ครับเจาะคอด้วย
และตอนนี้โอ้เจาะคอด้วย
ครับ
สายฉีด้วย
ฉี่ด้วย
ครับ
ก็เอาหนูกลับมาที่บ้าน
ครับ
ครับ
ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
ไม่รู้เรื่องครับ
เป็นปีครึ่งเลยนะครับ
เป็นปีครึ่งเลยครับ
ปีครึ่งปีครึ่ง
แล้วคุณพ่อทำอะไรกับลูกคนนี้ล่ะ
ผมก็พยายาม ตีนเนี่ยมันมายุกยิกนะ
ไม่ขยับครับ
ผมก็เอาเข็มซักครับ
โอ้
ผมขอเข็มของโรงพยาบาลมาเล่มหนึ่งเข็มฉีดยา
ฮะมาทำอะไรครับ
มาแทงตีนเลยครับ
ของเขาเหรอ
ครับตีนที่มายุกยิกเลย
คือเราขาเราไม่ขยับนี่ไหมเอาฝ่าเท้านี่แหละฮะ
ไม่ขยับ ไม่ขยุกหยิกไม่รู้สึกเลยครับ
เอา เข็มคอยจิ้มเพื่อให้
จิ้มให้ สะดุ้งจนได้ครับ
แล้วสะดุ้งไหม
สะดุ้งครับ
ผมทำทุกวันครับเอาจนจะลืมนะครับ
พยายามไปเรื่อยๆ เอาทำทีละนิดทีละนิดเข้าไปเนี่ยนะฮะ
ครับอันละ5 นาทีวันละ4 นาที 5 นาที
อ๋อค่อยๆจิ้มเล็กๆน้อยๆว่าไป
ลึกมั่งตื้นมั่ง
คือ งานการไม่ทำแล้วใช่ไหม
ทำไม่ได้ไม่มีกำลังทำดูลูกพูดไม่ได้เลย
แปลว่าตกลงเอาชีวิตที่เหลือทั้งหมด
ครับ มา
ให้เขาเลยนะ
ให้ลูก
เนอะพ่อเอาชีวิตที่เหลือของพ่อคนนี้ให้หนูเลยนะ
บอกว่าพ่อจะทำให้หายนะลูกนะ
โอ้
ซึ่งพ่อน้อยเองก็พยายามทำทุกๆอย่างครับเพื่อให้ลูกคนนี้กลับมาหายดี ซึ่งนี่เองเลยครับที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พ่อน้อยได้สร้างเจ้าไม้ดัดเท้าขึ้นมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดครับ